วันนี้ครับ ผมกำพลมโนใจครับ รู้สึกยินดีครับที่วันนี้ท่านรองผู้ว่า ท่านวัฒนธรรมของจังหวัด แล้วก็ภาคส่วนของตำบลนายก สมาคมอบตทุกๆคนครับ มาในวันนี้ครับ รู้สึกดีใจครับ ผลงานของผมที่แสดงที่บ้านนี่ เป็นผลงานที่ผม ตั้งใจทำแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความรู้สึก ที่ผมได้อยู่สังคม บ้านเกิด สวัสดีครับ ผมกำพลมโนใจครับผม ผลงานที่คุณจะเห็นต่อไปนี่คืองานของผมที่แสดงที่หอศิลป์บ้านกำพลมโนใจครับ วันนี้เป็นวันเปิดครับ ที่บ้านเวียงหวายครับตำบลแม่กรณ์ครับ แล้วก็ผลงานทุกชิ้นครับ ในห้องนี่คืองานแนวไทยประเพณีครับ ผมใจ วิถีชีวิตของคนมาสร้างผลงานในมุมมองและความคิดถ่ายทอดด้วยเทคนิคและกรรมวิธีทำงานของผม ที่เนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเรา ก็ขอเชิญชวนครับทุกคนใครสนใจในงานศิลปะก็ขอให้มาดู วันนี้เป็นวันเปิดแต่ตอนตอนนี้ต่อไปก็เปิดทุกวันครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกชิ้นที่เขียน เป็นผลงานถ่ายทอดความสุขของวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็ใครเข้ามาเรียน ผมก็จะสอนให้นักเรียน ได้เข้าใจความหมายของงานศิลปะที่ผมได้ถ่ายทอด แล้วก็ นักเรียนที่เข้ามาก็สามารถได้ทดลองเทคนิค ในการทำงานของผม การทำงานศิลปะมันมีความสุขจะใด แล้วก็ทำงานมันมีความสุขจะใด ถ้าใครได้ลองได้ทำแล้วก็เข้ามาอยู่ในการทำงานของผม แล้วก็จะเข้าใจในการเรื่องราวของเนื้อหา การซึมซับวัฒนธรรมในท้องถิ่น มันส่งผลนะครับส่งผลต่อความรู้สึกของคนในชุมชน แล้วก็พัฒนาต่อไป พัฒนาในการ เนื้อหาทุกอย่างก็ เข้ามาสู่ชุมชนแล้วก็ จังหวัดบ้านเราเพื่อถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คน ถึงจะทำให้ศิลปะและชุมชนยั่งยืนครับผมเมืองแห่งการท่องเที่ยวบ้านเราคือ การเชื่อมโยงศิลปะชุมชนและวิถีชีวิต กับการท่องเที่ยวมันเป็นผล พวงกัน การเชื่อมโยงคือ จากสังคมภายนอกเข้าสู่สังคมบ้านเราเขาจะได้เรียนรู้ ในวัฒนธรรมบ้านเกิดของเขา วิถีชีวิตของเขา ขนบธรรมเนียมบ้านเขา เขาจะสื่อถึงความหมาย การดำเนินชีวิตของหมู่เฮา แล้วก็ ส่งเสริมให้ นักท่องเที่ยวได้เข้าใจ ในศิลปะวัฒนธรรม ของเฮาที่เฮามี
ใช่
ความงดงามที่เฮามีให้นักท่องเที่ยวได้ ได้ปะได้เห็นได้ชื่นชม ของจังหวัดบ้านเฮาจังหวัดเชียงรายก่อน
ผมยิ่งมองยิ่ง
แต่แต่แต่ว่าเขาไม่ใช่ถือกวางกวางไม่ถึงคือตัวแทนของป่าไงฮะ เป็นป่าแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ไงฮะแต่ทุกอย่างที่เด็กน้อยอุ้มไว้เนี่ยเขาเป็นอนาคตไงมันเหลืออยู่แค่นี้ การที่จะรักษาหรือว่าการที่จะ คงไว้เนี่ยมันยากมากเลยกับชีวิตในน้อยกับการรักษาที่ยิ่งใหญ่มันเป็นไปไม่ได้นะทุกอย่างเป็นขี้เถ้าหมดเลย
ที่เจ้า
ครับ
มาสลายหมดเลย
ครับ เขาก็บอกว่าทำไมภาพมันถึงหมอกเมืองนางเพราะมันมันไม่มีอะไรเหลือแล้วเป็นแค่หมอกควันแล้วก็ขี้เถ้า กระบวนการขูดขีด บีบขูดขีดเช็ดถูครับผม
อ๋อแสดงว่าบางจุดเราใช้ดินสอแล้วเราถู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 ให้มันนั้นใช่ไหม
ครับรอยบางทีเราต้องใช้
ซีรีสอร์ท
เพน
อื
ครับผมคือ
ม
มันมีเสน่ห์ของเราไม่ไม่ใช้สีอย่างเดียวเราใช้เส้นที่มันมีให้ความรู้สึกที่มันไม่เบาเกินไปมันมีความกล้านของผิวไงฮะ
รู้สึกอ่อนโยนแต่ไม่มีแบบ
ใช่มี แม่หน้าแม่ของแม่ปีช้างจะดู จะดูรู้สึกดวงตาจะดูอ่อนโยนนะแต่ความหนักแน่นคือช้างเป็นสัตว์ใหญ่ครับเขาจะมีความพลังของ ความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่
แล้วตรงเนี้ยอย่างภาพเนี้ยเราเราใช้เทคนิคยังไงที่เหมือนพี่เหมือนนึกเหมือนพระลักแลพี่เคยไปดูพระลักแลแบบเราเดินไปไหนแล้วท่านมองตาม
ใช่ ผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่ผม
เนาะ
ผมผมก็ทำในในตาที่แบบอยากอยากได้มองแบบใสๆแล้วก็เราอยู่ตรงไหนแล้วก็ก็มองตามตามเราฮะ
แล้วอยู่ตรงไหนเขาก็มองตรงนั้น อันนี้คือเป็นภาพเดียวใช่ไหมคะที่เป็นอย่างนี้
ครับผมใช้ผมใช้เขียนเป็นภาพเดียวฮะ
อ๋อ
แต่ภาพแม่ถ้าแม่ปีช้างไม่ใช่นะฮะเขาจะนิ่งๆซื่อๆครับครับ
ใช่ใช่แต่เนี่ยเหมือนมองเราภาพภาพนี้เท่าไหร่คะอย่างภาพเนี้ย
ใช่ ภาพนี้ผมบอกตรงๆคือผมเขียนไม่เสร็จ
อืมยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ๋อ
ครับไม่เสร็จคือถ้าแม่ปีเสือนี่คือธาตุไม้
อ๋อ
ผมยัง เนี่ยตรงเสื้อผ้านี่เป็นไม้
อ๋อเสื้อเสื้อยังไม่เสร็จ
อ๋อ
พระธาตุคือธาตุไม้ไม้มงคลคือต้นลังครับ
อ๋อแล้วถ้าเสร็จเนี่ยมีมีคนมาจองหรือยังหรืออะไรยังไงหรือยัง
ยังยังยังครับผม
แต่กะที่เราเอามาโชว์ก็คือถ้ามีสนใจใครจะซื้อเราก็ขายไปเลย
ยัง ได้
ผมเลย
พูดคุยกันได้ครับผม
สติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยเอาไปแปะตรงเลยให้
แปะแปะไว้เลยใช่ไหมนิ้วโป้งก่อนได้ไหม แล้วไปติดที่อาจารย์เฉลิมชัย
ได้ครับถ้าชอบคุยกันได้เลยครับ
ผมหัน ผมหันภาพอ้าย กำแหน่งผมจะหัวอ้าย
กะ
ตั้งอยู่ที่สารกลางแม่นก็
ไม่นะครับครับครับ
แต่อันนั้นผมว่ามันจะ หมองมันเศร้ามันแบบ
นั่น
มึนน่ากลัวไปเลยอ่ะ
อันนั้นจะน่ากลัวไปครับน่ากลัวไปครับ
นี่สีแบบนี้อยู่นานไหมครับ
ดูนานครับเพราะผมใช้ตัวเคลือบครับ
อ๋อ
เพราะผมผมจะเคลือบไม่เหมือนคนอื่นผมจะเคลือบหนาพิเศษครับ
อ๋อ เรามีเครื่อง
อ๋อ
เครื่อง
เพราะแต่ทุก
คือคือคือถ้าเครื่องไม่หนาจะอยู่ไม่นานใช่ไหมนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับมันมันถ้าตัวเคลือบนี้มันจะกันทุกอย่างคือผมทำตั้งแต่พื้นแล้วครับ
อ๋อ
พื้นผมจะหนากว่างานบางชิ้นของคนอื่น
อ๋อนี่แสดงว่าสัญลักษณ์ของเราก็คือแบบจะวาด
ครับ
เนี่ยพี่วัน
แม่นี่ไง
คนลุกเลยเนี่ย
คือสารกลาง
อันนี้นี่อันนี้อีกคนหนึ่งนะฮะ
เอ้าเหรอ
เอ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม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 อยู่ไล่คนบอก
เอ้า
อ๋อ
คล้ายๆกัน
ถ่ายผิดคน
เหรอครับมียังมีศิลปินที่วาดอย่างนี้อีกเหรอ
คล้ายๆกัน มีครับมีฮะ มีฮะแต่ของเราของผมจะมีเอกลักษณ์ของผม ของผมจะมี
อืม
เออแต่ทรงตามันก็ต่าง
อย่างอย่างภาพนี้ถ้าถ้าถ้าวาดเสร็จแล้วจะขายตรงไหนเอาภาพ
ก็อยู่ราคาเท่ากันนะ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ผมว่าทุกทุกชิ้นผมจะขายคือผมจะขายตามราคาที่เท่ากันเลย
แล้วลูกค้าเวลาเอาเวลาใส่กรอบนี่เอาไปยังไงหรือว่าพอจะว่า
คือส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่บางบางคนเขาจะม้วนแต่ผมว่าถ้าม้วนนะเกิดการแตกหักอะ
ม้วนไม่ได้ครับเออ
ภาพมันช้ำได้เนาะสีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผม เพราะผมมันฉาบหนามาก
ใช่นั่นเนี่ย
คือต้องต้อง safe ทั้งตีลังเลยครับไม่งั้นต้องขนขนบรรทุกกันนะครับตีลังเลยตีลังป้องกันไม่ให้ถูกกระแทกแต่สีอะไรครับ
ใช่ต้องตีรัง
ผมใช้ ทั้งสีอะคริลิกใช้ทั้งดินสอใช้ทั้ง สีไม้ แต่รวมเซ็ตรวมกันทั้งหมดคือการ เขาเรียกว่ากระบวนการขูดขีด บีขูดขีดเช็ดถูครับ
อ๋อแสดงว่าบางจุดเราใช้ดินสอแล้วเราถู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 
ครับรอยบางทีเราต้องใช้
ใช่ไหม
เพ้น ครับผม คือ มันมีเสน่ห์ของเราไม่ไม่ใช้สีอย่างเดียวเราใช้เส้นที่มันมีให้ความรู้สึกที่มันไม่เบาเกินไปมันมีความกล้าของผิวไงฮะ
รู้สึกอ่อนโยนแต่ไม่
ใช่มี
แบบ
แม่หน้าแม่ของแม่ปีช้างจะดู จะดูรู้สึกดวงตาจะดูอ่อนโยนนะแต่ความหนักแน่นคือช้างช้างเป็นสัตว์ใหญ่ครับเขาจะมีความพลังของ
ครับ
ความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่
อืมใช่
แล้วตรงเนี้ยอย่างภาพเนี้ยเราเราใช้เทคนิคยังไงที่เหมือนพี่เหมือนนึกเหมือนพระรักแร้ที่เคยไปดูพระรักแร้แบบเราเดินไปไหนแล้วท่านมองตาม
ใช่ ผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่ผม
เนาะ
ผมผมก็ทำในในตาที่แบบอยากอยากได้มองแบบใสๆแล้วก็เราอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็มองตามตามเราฮะ
แล้วอยู่ตรงไหนเขาก็มองตรงนั้น อันนี้คือเป็นภาพเดียวใช่ไหมคะที่เป็นอย่างนี้
ครับผมใช้ผมใช้เขียนเป็นภาพเดียวครับ
อ๋อ
แต่ถ้าแม่ถ้าแม่เป็นช้างไม่ใช่นะฮะเขาจะนิ่งๆซื่อๆครับครับ
ใช่ใช่แต่เนี่ยเหมือนมองเราภาพภาพนี้เท่าไหร่คะอย่างภาพเนี้ย
ใช่ ภาพนี้ผมบอกตรงๆคือผมเขียนไม่เสร็จ
อืมยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ๋อ
ครับไม่เสร็จ คือถ้าแม่ปีเสือนี่คือธาตุไม้
ตรงไหน อ๋อ
ผมยัง เนี่ยตรงเสื้อผ้าที่เป็นไม้
อ๋อเสื้อเสื้อยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ถ้าธาตุคือธาตุไม้ไม้มงคลคือต้นลางครับ
อ๋อแล้วถ้าเสร็จเนี่ยมีมีคนมาจองหรือยังหรืออะไรยังไง
ยังยังยังครับผม ยัง
แต่กะที่เราเอามาโชว์ก็คือถ้ามีสนใจใครจะคือเราก็ขายได้เลย
ได้
ผมให้
พูดคุยกันได้ครับผม
สติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยเอาไปแปะเอาเลย
แต่แปะไว้เลยใช่ไหมนิ้วโป้งก่อนได้ไหม แล้วไปเก็บที่อาจารย์ใช้
ได้ครับถ้าชอบคุยกันได้เลยครับ
ผมหัน ผมหันภาพอ้าย กำแหน่งที่หัวอ้าย
ครับ
ตั้งอยู่ที่สารกลาง
ไม่ก็ครับ
แต่อันนั้นผมว่ามันจะ หมองมันเศร้ามันแบบ
นั่น
มันดูน่ากลัวไปเลยอะ
อันนั้นจะน่ากลัวไปครับน่ากลัวไปครับ
นี่สีแบบนี้อยู่นานไหมครับ
อยู่นานครับเพราะผมใช้ตัวเคลือบครับ
อ๋อ
เพราะผมผมจะเคลือบไม่เหมือนคนอื่นผมจะเคลือบหนาพิเศษครับ
อ๋อ เชื่อ
อ๋อ
เพราะแต่
คือคือคือถ้าเคลือบไม่หนาจะอยู่ไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับมันมันแค่ตัวเครื่องนี้มันจะกันทุกอย่างคือผมทำตั้งแต่พื้นแล้วครับ
อ๋อ
คือผมจะหนากว่างานบางชิ้นของคนอื่น
อ๋อนี่แสดงว่าสัญลักษณ์ของเราก็คือแบบจะว่า
ครับ
เนี่ยดูว่าคนลุกเลยเนี่ย
แม่นี่ สารกลาง
อันนี้นี่นะอันนี้อีกคนหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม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 เป็นคนไล่คนบอก
อ้าว
อ๋อ
คล้ายๆกัน
นายผิดคน
เหรอ นี่
คล้ายๆกัน
ยังมีศิลปินที่วาดอย่างนี้
มีครับมีครับ มีครับ แต่ของเราผมผมจะมีเอกลักษณ์ของผม ของผมจะมี
อย่างอย่างภาพนี้ถ้าถ้าถ้าวาดเสร็จแล้วจะขายเท่าไหร่ครับภาพเนี้ย
ก็อยู่ราคาเท่ากันครับ แต่ถ้าไม่ผมว่าทุกทุกชิ้นผมจะขายคือผมจะขายตามราคาที่เท่ากัน
ถ้าลูกค้าเวลาเอาเวลาใส่กรอบนี่เอาไปยังไงหรือว่าเขาจะ
คือส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่บางบางคนเขาจะม้วนแต่ผมว่าห้ามม้วนนะเกิดการแตกหัก
ม้วนไม่ได้เออ
ภาพมันช้ำได้เนาะสี
เพราะผม
Be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.